คลิปนี้เรามาแรเงาในส่วนของใบหน้ากันนะครับ ซึ่งในส่วนของใบหน้าเนี่ย
ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับช่อง ThaiArtStudio นะครับในส่วนของ playlist
เราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่กว้างเลยแล้วก็ จริงๆแล้วจะแรเงาได้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะพอมันกว้างปุ๊บโอกาสที่เรา
ยังมีคลิปสอนวาดรูปอีกกว่า 200 คลิปนะครับ
แรเงาคือถ้าเกิดว่าเป็นคนเป็นผู้หญิงผิว
สามารถเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ฝึกตามได้เลยนะครับ
แบบตึงๆอะไรพวกเนี้ย
ขอบคุณครับ
แล้วก็เนียนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแรเงาแล้วมันมีรอยสะดุดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะได้ดูเหมือนคนแบบมีริ้วรอยที่หน้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เวลาทำมันก็จะลำบากหน่อย ซึ่งที่ผ่านมาเราจะเอาดินสอ ในการถูถูวนๆก่อนเพื่อให้เกิดแสงเงาก่อนแล้วก็ค่อยถูด้วย ทิชชู่ใช่ไหมครับแต่จากรูปนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีเอา สีที่อยู่ตรงเนี้ย ปาดเข้ามาเลยก็คือเป็นสีอาศัยสีจาก สีดำของเส้นผมนะครับปาดเข้ามาในส่วนของใบหน้านะครับก็เดี๋ยวค่อยๆทำนะครับเพราะว่า มันต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงซึ่งพอเราถูไปโดนที่อื่นเนี่ยแน่นอนว่าสีมันอาจจะมีการหลุดๆได้สีดำนะ เราก็ต้องค่อยๆกลับมาแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับอุปกรณ์ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับดินสอ กด ใช้ไส้ 4B นะครับ ยางลบแบบปั้นแล้วก็ยางลบแบบ เป็น ยางลบปกตินะฮะแล้วก็ มีอะไรอีกก็มีทิชชู่นะฮะแล้วก็มี paper stump นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยฮะใช้วิธีเอา สีของตรงผมเนี่ยไล่ลงมาเลยนะฮะ ใครไม่แน่ใจก็ test กับกระดาษข้างนอกก่อนนะครับ เนี่ยค่อยๆวนมา จะต้องทำด้วยความระมัดระวัง อ๋อมีเศษๆอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะลบมันจะแก้ได้เนาะแต่ว่าเราอย่าให้เกิด แบบนั้นดีกว่าเพราะว่า มันก็เหนื่อยเปล่าๆนะนั่งแก้งานตัวเอง แต่สำหรับมือใหม่ๆจะทำแล้วพลาดบ้างก็เป็นปกติไม่เป็นไร ผมก็จะพยายามหาในส่วนที่เป็นสีขาวให้เจอครับบนใบหน้า อย่างในรูปนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ปลายจมูกเนอะปลายจมูกเราก็ได้ทำไปแล้วในขั้นตอนของการวาดจมูกนะฮะ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเป็นขั้นตอน การวาด และแรงเงานะครับตั้งแต่พื้นฐานเบสิกเลยนะครับแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสามารถดูย้อนได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ จริงๆนี้ดูเหมือนผมจะทำเข้มไปตั้งแต่ตอนที่ทำจมูกแต่เดี๋ยวข้ามไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปลบมัน ปั้นทิชชู่ให้เป็นเหมือนสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปลายมันก็จะแข็งๆหน่อยนิดนึงนะฮะ เราก็ถูตั้งแต่อ่อนๆไปก่อนนะครับ การถูนี่มันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่า ทำไม่ดีมันก็กลายเป็นเลอะเทอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครจะใช้ก็คุมให้ดี ก็ข้างนี้ ต้องพยายามแบบดูพวกเศษผงของคาร์บอนจากดินสอเรานิดนึงเนาะถ้ามันค้างอยู่อ่ะ มันจะทำให้ มันเกิดเป็นริ้วรอยได้ง่ายมากนะฮะ แล้วก็สังเกตเยอะๆนะครับสังเกตเยอะๆ อาจจะมีบางที่ที่ผม ทำไว้เข้มเกินไปนะเนี่ย เดี๋ยวย้อนกลับมาแต่งกันใหม่ เอารวมๆก่อนครับรวมๆก่อน พอเราถูเฉียดไปโดนตรงส่วน เข้มๆของในส่วนที่เราเคยแรงเงาเป็นดำๆไว้ครับมันก็จะเหมือนกับมีสีติดเข้ามาในทิชชู่เราด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เพิ่มน้ำหนักได้ง่ายขึ้น ไอ้ที่เห็นเป็นลายๆเส้นๆนั่นมันเป็น texture ของกระดาษนะครับ ที่มันเป็นเส้นแนวตั้ง ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสกับ texture เท่าไหร่เนาะมันก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ทีนี้ผมต้องกดน้ำหนักตรงนี้ให้เข้มๆ ใช้วิธีถูวนๆนะครับ ค่อยๆทำนะครับเพราะว่า แรงไปมันก็จะเกิดเป็นรอย ชัดเจนเลยแบบเป็นรอยด่างเลยอะ ถ้าเราเขียน คนแก่ที่มีริ้วรอยอะไม่มีปัญหาอันนั้นอะ ก็เลยบอกว่าบางทีคนแก่ที่มีริ้วรอยจะเขียนง่ายกว่านะ พวกนี้นี่ต้องระวังเขียนพลาดแล้วมันกลายเป็นว่างานยาว อันนี้ตรงช่วงคอเนี่ยต้องการความเข้มเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ อับแสงจริง ตรงนี้ไม่มีสีขาวเลยปิดให้หมด ปิดให้หมดปิดให้หมด ได้อย่างนี้ละ ตรงไหนที่มันต้องการความเข้มมากๆจริงแต่ว่าด้วยการถูนี่ทำไม่ได้แล้วเราก็จะใช้วิธีแรงเงาช่วยนะครับทีนี้ผมถูจนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บรายละเอียดกันนะครับอันนี้คือเป็นการถูแสงเงารวมๆก่อนนะครับ นี้เราก็ใส่ดำๆเข้าไป อันนี้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับอาจจะมีการถูแต่งอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะครับ ตรงไหนที่เราต้องการให้มันเนียนนะฮะเราก็ใช้ paper stump ในการเกลี่ยนะครับ ในพื้นที่เล็กๆ ผมทำเข้มไปนิดนึงนะฮะ ขอแต่งหน่อย เนี่ยพอเติมไปแล้วมันจะไม่ค่อยเนียนเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อย เกลี่ยอีกรอบนึง ก็ใช้นี่เกลี่ย อาจจะดูเหมือนกับเข้มๆแต่ว่ามันจำเป็นต้องเข้มจริงนะเพราะว่ามันเป็นใต้คอเป็นช่วงคางเป็นช่วงคอนั่นแหละ มันโดนเงาของใบหน้าเนี่ยทับไปทั้งหมดเนี่ยมันโอกาสที่มันจะ เป็นสีอ่อนๆเนี่ยมันมีน้อยมากนะฮะ เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่ามันไม่มีสีขาวตรงนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเข้มนะครับ เพื่อให้ดันใบหน้าให้มันเด่นขึ้นมา หมุนๆนะฮะตอนเกลี่ยก็หมุนๆหน่อย ทีนี้เราก็เริ่มเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเนาะ มันก็จะมีบางช่วงที่แบบ ต้องการน้ำหนักที่เข้มขึ้นหรือว่าเราลงแล้วเราลง ยังไม่น้ำหนักยังไม่ถูกสักทีเดียวอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆเติมไป วนเก็บไปเก็บมาหลายๆรอบนะครับอันนี้ก็ มันต้องตรวจเช็คดูเยอะๆครับเพราะว่าน้ำหนักอ่ะมันจะเท่ากันไม่ได้นะ หมายถึงว่า ถ้าเราต้องเทียบ ในแต่ละที่ด้วยสมมุติว่าตรงนี้ขาวใช่ไหมครับเราก็ต้องหาว่าที่อื่นขาวเท่ากันกับตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็พอเก็บรวมๆทั้งหมดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผิวหน้านะครับสำหรับใครที่ใช้วิธีในการเขียนเส้นเป็นเส้นๆหรือว่าแรงเงาโดยการถูด้วยดินสออย่างเดียวไม่ได้ใช้ทิชชู่ถูก็ลักษณะวิธีคิดก็แบบเดียวกันนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับแต่ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ